ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มมาวัดปู72ครับมาตามตัวเลขแนวทางนำปูนะครับเนาะฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน งวดวันที่ 16 เมษายนนี้เนาะครับเนาะ ครับได้ไปเบิ่งนำกันครับ FC
ลงไปมันผู้นั่นนี่เฮาถ่ายรูปให้เขาเบิ่งว่า
ครับกรารนมัสการครับอาจารย์
เอากราบนมัสการครับผม
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
กลับมาตามแนวทางกันต่อ
เขาก็สิมาว่าเฮาอันเรี่ยไรแล้ววันนี้
สิ่งได้ยินข่าวว่าปู งวดนี้มั่นใจ ถ้าบ่มีในนี่ ฟาดให้เขาปลาปู
และ นี่เลข สองตัวมาตัวนี่เลขตารางเขาก็ลงแล้ว
ครับผม
มีเวลาทำ
โอ้ครับ
983456
แมนสูตรยังที่ได้สูตรละตัว
อันนี้เลขในตารางอันนี้เลข
โอ้
แมน
เด่น
เดี๋ยวมันกันเดียวกัน
ของงวดนี้อันเดียวกันนี่ปู
แมนเขาลงมาตาราง
เพียงแต่ทั้งนั้นจะเอาสองสูตร
แมน
บัดนี้มารวมกันสามสูตรนะปูนะ
เรียน
คือถ้ามีเลขดังเลขเด่นหามปลาเลยนี่
ครับผมโอ้
3 กับ 4นี่
ครับ
อืม
มันจะเพียงออกจากหมู่
เอาเลขดันเลข
ครับ
เพราะว่าเป็นทางเดินทางเดินน้ำทางเดินมัน
เด้ง ครับผม
ครับ
โอ้ยปวดหัว
อันนี้เลขจับคู่บน
คนบ่แข็ง
ครับผม
มีแค่นี้
เอาคนสวยโอ้ยมานำกว่า
10 เมษายน 2566 นะครับผม
มาฟังลำบ่ล่ะว่างั้น
ปู 72 นะครับผม วัดนี้ปูให้เด่น นะฮะเด่นบน
โอ้ใส่ส้นสูงหมดตัวเดียวนี่
เด่นล่างบนล่างได้บ่ปู
เบิ่งจังได
แมนทั้งหมดทั้งล่าง
๋
ครับบนล่างเด้อเนาะ
แมนบนล่างอันนี้บนนี่
ใส่โดนสูงเดินโชมนะคะเหยียบ
บนบ่ต้องกลับ
ครับบนบ่ต้องกลับ
ยาบๆเลยแม่รองเท้า
แมนมีแค่นี้
แต่ว่าล่างนี่
ล่างกลับได้นี่
ให้ ล่างมา38กับ
น้ำเย็นอ่อนเด้นี่แท่งดำ
39 สองคู่เท่านั้นบ่ปู
นั่นก็เพิ่มกับซีเอาซีใส่น้ำ
แท่งดำแดงดำ
เอาซี่ใส่
ได้ แมนซี8 4 9
วัดเอาลูกไป
ครับผม
เรืออาจมีตัวดีตัวเด่นก็หาจับเอาหาใส่เลย3 กับ 4นี่
ครับผม
ตัว9 กับ 8มาหันเป็นนั่น6 กับ 7นั่นแหละคือสูตรนี้เพราะอัน
ครับผม
มันเป็นรางเฮาตามหันมันหลุดลงบน
ครับ
เลยลงไปอีก เป็นบนล่างบนล่างมาหลายงวดแล้วบนหลุด9 กับ 8
ซุมนี้เรียกแบบเรียกในตารางคือเก่าเนาะ
ตารางถ้าเฮาเอาสูตรใหม่ลง
ครับ
ครับผม
ครับผม
สูตรที่ ทางเดินมันงามนะ
อันนี้เป็นบนอย่างเดียวมั้งครับอาจารย์
บนอย่างเดียว แล้วก็บ่ต้อง
ล่างนี้มี38กับ39
แม่น คือนี่เน้นตัวเดียวเลยนี่เอา38ตัวเดียวนั่นก็ให้กลับไปน้ำตัว
โอ้
ครับผม
เดียวนี่
บ่หลายตัว38กับ39นึง
<laughs> บ่เรียนตัวนี้นี่
อืม
กลับเอาหั่นแหละสองคู่นี่บ่ได้มัก4ก็เอา4
เอา
8 4 9 เพราะ
ครับผม
ครับ
ว่ามันนั่นมัน3 กับ 4มันเด่น สองตัวนี่
เออ ครับ บน
ล่าง38กับ39นะครับผม เอาส่วนเลขในตารางก็มี นะครับผม เลขในตารางก็มี9มี8มี3มี4ที่พี่น้อง FC เคยเห็นนะพี่น้อง แต่ว่าปูบ่ตีเป็นตารางปูจับดึงออกมาเป็นวงกลมให้
ห้าสอง
นะครับ เอาส่วนบนพี่น้อง FC
สอง
ปู72เฮาก็ให้
บน
ล่าง
ล่างนี่เน้นๆสองหาง
บน ครับผม เน้นเน้นเน้นมาปูนี่ 3 38กับ39
ใช่
กินหยังก็ขี้เสีย
บน
แมนแมน
ล่างนี่ ครับ เน้นที่สุดคือ38
ชุดเดียว
39เป็นตัวรองนะครับ เอาส่วนบน ปูก็จับคู่ให้6คู่ ก็มี53 63ถ้าพี่น้อง FC ครับ
แสดงว่าคันวิ่งนี่วิ่งสามบ่ครับเลขล่าง
สาม
ล่างสาม
บนนี่ล่ะสามไหม
โอ้
สามสี่กับสามนี่เป็นบนล่าง
โอ้ครับเป็นบนเลขบนล่าง
ครับ 4กับ 4กับ3 บนล่าง
เลขสองตัวเอาวิ่งเลยบนล่าง
ครับ
ครับบนล่างหลวงปู่เนาะ
ตอนมาได้ทั้งหมดทั้งล่างสามกับสี่นี่
ครับ
ได้33น่ะ
เพราะเห็นบ่นี่ เห็นบ่ออกมานี่บนห้องก็จับที่สามเหมือนกัน
ครับผม
ล่างก็จับที่สาม
33 และก็ 3
<laughs> ครับ
มันบนล่างนี่สามนี่
ครับ วันนี้ส่วน
สามสามกับสอง
บนอาจารย์บ่ทันได้เน้นให้บ่ครับ
มันก็อันนี้เด้
โอ้บ่เห็นโอ้63
โอ้บ่เห็น
บ่ได้วงตานี่เด้ความติดเนี่ยคือ
เพราะว่ามันติด
ครับ
มันนั่นก็ตัวกันไม่ใช่ดอก
ครับผมเพราะว่ามันติด3
นั่นแหละคือเขาไอ้ติดตัวนี้เลย
ครับ ถ้าให้ใจปูก็เน้นที่3 6 3นะพี่น้องพี่
นี่เน้น38ล่าง
อ่ะ เน้นตัวนี้ ส่วนที่ปูวงกลมนี่เป็นเลขในล่างสูตร1สูตร2สูตร3นะครับผมเด่นกันเบิดสุดโตพี่น้องพี่ครับผมหรือวินที่นี่ก็ได้มันมานำกันบ่ได้ปู มานำกันได้เห็นบ่
จับใส่กันนะ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันตัวนี้ประกอบกันให้เบิ้ง
ครับผม ครับ
เอาอะไรมาเพื่อความมั่นใจ
อ่ะ
นี่
FC ตั้งใจเบิ่งที่พี่น้องเด้อ
เอาสูตรนี้ลงเลยนี่
ครับผม จะได้บ่ค่อยเคลีย
คือเลข สองตัวนี่สองตัวท้ายมันสิติดอยู่ตลอดเด้ มาตลอดนี่
ครับผม
แล้วก็สูตรนี้มันประกอบด้วยกันบัด เอาตัวที่สามที่สี่นี่โอ้สองที่สามสองกับสามนี่
ครับ
ศูนย์ อันนี้ห้าสี่กับห้าออก52
ครับผม
หกกับเจ็ดออก73มันเก้ากับศูนย์ออก07
ครับผม
นี่งวดนี่ตัวตรงมันคือ5กับ6
5กับ6ครับผม
แล้วก็พยายามสังเกตตัวนี้บัดหนึ่งสองสามตัวที่สามเนี่ย ตำแหน่งที่สาม
ครับผม
ศูนย์ ออก80บะเรียกวิ่งตัวเดียวนี่ออก80 5ออก52 7ออก73 0ออก07 6มันคือตัวตรงมันคือ6เลย
ครับตัวตรงคือหกเนาะปู
ถ้ารู้ลงมานี่ มันก็แค่7กับ5
ครับ
ครับผม
ถ้ามันนั่นลดตำแหน่งเก่านี่คือเป็น7
ครับ
เอาก็เลยมาไว้เลยนี่แล้วก็ตัวที่มาใส่เห็นบ่มันมีแค่2ตัว
ก็เลยเอา 5 5 6 7เนาะ
มาตัว แม่นหา6 7นี่คือเอากันไว้
ครับ
คือตัวแท้ๆมันคือตัวนี้6
ครับ
เรียนคือ6
5 6 7มาใส่2กับ3
แม่น2กับ3เพราะว่ามันเข้าน้ำกันหลายงวดเลยดิ
ครับผม
อันนี้คือหลักหน่วย อันนี้ก็17นี่หลักหน่วยนี่6กับ7นี่
ครับ
ออก17แล้วก็52ออก52บนอย่างเดียวเด้
ครับ
นี่ก็73แล้วก็0มาน่ะ
07
07อันนี้9ก็มา แล้วก็วันนี้ก็5กับ6เขาเลยธรรมดาเขาก็ตำแหน่ง6กับ7ก็ได้
ครับผม
5ก็ได้เพราะว่า5นี่มันได้ล่างพร้อม
ครับ
ตำแหน่งนี่มาเก้าเลย
เสี้ยนใหม่
ถ้าตัวบนมันแท้ๆคือ ตำแหน่งตัวตรงมันคือ6นี่แหละนี่6เนี่ย
อืม
เลขที่ว่าขยับอันข้าม
ครับ
ถ้าเลขรถนี่คือรถมาแค่7กับ5เท่านั้น
ครับ
โอ้
เขาเลยเอา5 5กับ6เอาลงมาตารางเลย
ครับผม
นี่แหละ แล้วก็2กับ3นี่แล้วก็3กับ2กับ3ไปส่วนหลายสูตรได้บัด
ครับ
4กับ3ก็หลายสูตร
ครับผม
คือตัวตรงกันคือ3
ตัวตรงกันคือ3ครับผม
แมนเขาก็เลยเรียนที่3ไปเลย
ครับผม
ล่างนั่นแหละ
ครับผม
คือเนี่ยคือ
53 63 73
แมนแล้วก็บ่ต้องกลับ
52
เลขบนนะ
62 72
โอ้เลขบนนี่ตรงๆได้หลวงปู่
นี่เด้เห็นปะนี่1อันนี้17เด้นี่
ครับผม
มันหลักหน่วยมัน2ตัวทั้งท้ายนี่พันหลุด
โอ้เป็นหลักหน่วย
แม่นนี่เห็นปะ
17
17นี่ออกมานี่17อันนี้ก็52
ครับผม
73มาก็07วันนี้ก็
63
63 63 62นี่
ครับผม
ครับผม
ถ้ารู้ลงมา
63 62ครับผม
รู้ลงมานี่คือเป็น73 72 2
ครับผม
ครับ
แล้วก็ตัวนี่คือ52
ครับผม
52
52 53
คือเลขอยู่วงนี้
คือหน้าหลังอยู่นี่เบิด
แล้วก็บ่ต้องกลับเลขบนนะ
ครับผม
ไม่ต้องกลับ
อ่ะพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ครับผมอ่ะขอกราบนมัสการปู่ที่แบ่งปันแนวทางกันงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2566 กันครับผม กับปู่72เฮาครับผมอ่ะกราบนมัสการครับผม
ครับผม ครับเดี๋ยวขอแต้มกันทีเอาอยู่กับนี้เลย
อ่ะเอากันเลย
FC เนาะเอาลายมือ อาจารย์นี่ละ
ครับ
ครับ 16 เมษายน 66 เด่น 8
มันมาหลาย
9 8 3 4
1 1มาอยู่
ครับแต่ว่าตัวนี้ปูพันในล่างนะครับเนี่ย38 39นะครับ
1 1 1มันบ่หลาย
ล่างนี่เด่นที่3 38
เลขตัวเดียว
ครับร่อง 39
มา 1กับ2นี่
นะครับ มานี้อันนี้บน
มา2
บนนี่52
มา1
โอ้
มันมีอยู่
53 63 73
มันบ่ยาว
52 62 72
ทางเดียวบ่ยาวคือตัวนี้
ครับผม
ปูพันเด่นที่ 63 ตัวเดียวนี่ครับ FC นี่ แต่ว่า FC เอาพระตัวเลยก็ได้เพราะว่าเลขบ่ต้องกลับนั่นปูนว่า
ก็ไทยเจ้าของเปิดเอา
ตรงๆ
เอานั่นให้เป็นตัว
นะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม
ท่านนี้ก็แชร์ไปเลยตัวมันเพียงหนึ่งเนาะ
ครับให้สุกๆมันๆถูกหวยเรื่อยเงินกันนะครับเด้อวันที่ 16 เมษายน
มันก็ได้ต้นตัว ยอดวิว กดเอากดเขา
66 นี้เนาะครับเนาะมักตัวใดเขาก็ได้เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ในโทรศัพท์ใหม่มาไหม
นะครับเพื่อเป็นจังบุญโศกใส่ หลังสงกรานต์เนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
หนึ่งมัน